สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมดู setting กันแล้วกราฟิก โอ้ epic epic แล้วว่ะโอ้โหมันปรับอย่างนี้แสดงว่าแบบ เราไม่ต้อง เดาเลยนะว่าเกมมันภาพเป็นยังไงนะครับผม ก็เรามาอยู่ในเกม HopeLand กันนะครับผม เป็นเกมที่เอ่อเป็นเกมที่คนไทยฝีมือคนไทยเลยนะครับผม HopeLand นะครับผม <laughs> ก็ แต่ก่อนก็มี บทวิจารณ์แบบอย่างที่ว่าเนาะ <laughs> เราจะมาเล่นกันว่า มันเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้มันเอ่อให้เราเล่นเป็นช่วง beta ครับผมเล่นได้ฟรีตอนนี้ผมมาเล่นซิงเกิลแล้วกัน ดูระบบก่อน พี วี พี พี วี อี กูเล่นซิงเกิลไม่ใช่เหรอ พี วี อี แล้วกัน HopeLand อ่า start เนี่ยครับอยู่ใน playtest อยู่ครับ People เหลือ cat มี cat มีแมวด้วยอัปเกรดมันนี่อะไรก็ไม่รู้ครับ เราจะมาลุ้นกันว่า เกมมัน อย่างที่ว่าไหม <laughs> เขาบอกเห็นบอกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจาก DayZ นี่ เออถ้าถ้าคุณจำเกม DayZ ได้ก็นั่นแหละครับ ว่ามันห่วยขนาดไหน
The next day.
ทำไมมันโหลดนานจังวะ จะบอกว่าคอมผมเล่นไม่ไหว
Day two. Day four.
โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ่ะเดินมา โอ้โห ต้องปรับเปลี่ยนภาษาด้วยนะ ถึงจะเดินได้ เรามี ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ซอบอ เดิน ฮะ อืม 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 ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ฉันจะไม่อยู่ หาปืนก่อน อะไร เฮ้ยอย่ามา มันมีโหมด multiplayer เลยเรื่อยๆอะไรวะ player ด้วยนะครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะออกสไตล์แบบ WarZ อ่ะ แบบเวอร์ชั่นกาก เราไม่มีหน้าด้วย เราถึงมาเราถึงมาเราก็แต่งชุดแบบนี้ มีแผนที่ไหม เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนว้าว อุ้ยซอมบี้วิ่งได้ เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้ มาเป็นถุงเลย โอ้โห ตาย เกิดมากูก็เจอซอมบี้ประมาณนี้แล้วอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยตีช โอ้ไม่มีอารมณ์อะไรเลย หนีอย่างเดียว เฮ้ย มีรถ มีรถ ขับรถได้เปล่า รถอยากใหญ่ขึ้นอย่างนี้ขับไม่ได้แน่เลย โอ้เฮ้ย เฮ้ย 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 ออกดิ ออก โอ้ย คือ คือคุณผู้ชมครับ คือ ผมกด อี เอส ซี ยกเลิกกันไม่ได้ครับ คือถ้าอยากจะกดยกเลิก โว้ ถ้ากดจะจะ เมื่อกี้ถ้าผมจะกดยกเลิก คือผมต้องกดปุ่มย้ำอีกทีหนึ่งอะ อย่างเช่นถ้าผมเปิดกระเป๋าอะ มันจะเป็นปุ่มแท็บใช่ไหม เราไม่สามารถกด อี เอ็กซ์ ซี ได้นะ เราก็ต้องกดปุ่มแท็บอีกรอบหนึ่งอะ เพื่อให้ยกเลิกอะ คุณดู มันออปติไมซ์เกม โอ้ คือทุกเกมต้องเป็นอย่างนั้นนะเว้ย เชี่ยเดินฝ่าแม่งไปเลย เฮ้ย ซอมบี้เยอะเกิน เยอะไป โอ้ ปีนได้ มันจะตีได้ปะวะ ตีไม่ได้ เออ อามีด โอเค อุ้ย มีคนเลือดด้วย นี่ปะ โอเค เนี่ยคือต้องกดย้ำแท็บอ่ะ กดย่อไม่ได้ อืมมาดิมาดิ เฮ้ย เฮ้ย มาได้ไงเฮ้ยซอมบี้ขึ้นได้ซอมบี้ขึ้นได้ โอ้ เยอะเกิน มาเป็นทั้งตำบลน่ะ อะไรวะเนี่ย กดย่อไงวะ ดู setting ก่อนครับ เออ เออ ไม่มีย่อ ฮะ เกมนี้ไม่มีย่อ คุณผู้ชมครับ เกมนี้ไม่มีย่อว่ะ ไอชิป E แค่แบบว่า collect allow เฉยๆครับ เดี๋ยวกดเนี่ยผมกด อี เอส ซี ไม่ได้เลยเนี่ย ผมทำอะไร อี เอส ซี เกมนี้ไม่ได้เลยยกเว้นแต่ เฮ้ยมา เออหัวขาดไป โอเคเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนฐานแบตคีย์บอร์ดมา <laughs> คีย์บอร์ดไม่ทำงานเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยผมกด อี เอส ซี skip หยุดได้นะแต่ถ้าผมกด อี เอส ซี กลับ ไม่ได้ สุดไหม ไปดีกว่าไอ้เหี้ย เกมบ้าเกมบอลแล้วย่อไม่ได้ โอ้โห สุดเกิน หุ้ย หุ้ยมีโต๊ะครับแล้วโต๊ะครับเหี้ยอะไรมันลอยอยู่ตรงนี้วะฮัลโหล โต๊ะครับบ้านไหนวะวางไว้บน วางไว้บนเตาเฉย โอ้โห เกมมันห่วยจริงนะวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนซอมบี้จะไม่มาละ โล่งละ แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย ฮะ เฮ้ย กูเดินจากมุมนี้มาตรงนี้ What โอ้โหเกม เกมมันเอ๋ออะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เพื่อ อยู่ขอบขอบไม่ได้เหรอ อะไร เฮ้ยเราโดนอะไร เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย คืออะไรวะ บ้านแบนดิตเหรอหรือว่าแบบบ้านมีหรือว่าแบบว่ามีกัมมันตภาพรังสีอะไรอย่างงี้ป่ะ โอ้โหไอ้เหี้ย มึงจะออกแบบให้ซอมบี้เยอะเหี้ยอะไรขนาดนี้วะ โอ้ดูซอมบี้ดิ โอ้ กูตีอยู่กลุ่มตรงนี้ไอ้เหี้ย โอ้โหมันจะมาเป็นฝูงอย่างนี้ไม่ได้เลยเฮ้ย มาดิ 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 ทำไมมันดูเหมือนย่อวะ คุณเห็นตัวผมไหมมันเดินแบบเข่างอเนี่ย นึกว่ามันย่อนะ อะไรวะ What? ฮะ นี่อะไรวะเนี่ย ผมไปเล่น Home Sweet Home ยังจะแบบว่ายังจะอารมณ์ดีกว่าเลยวะ เอาจริงนะ ถ้าคุณคิดว่า Home Sweet Home ห่วยห่วยพอแล้วอะ ไอเกมเฮียนี่ห่วยกว่าเดิมอีก อะไรวะเนี่ย เออ น่าจะเป็นกัมมันตกัมมันตภาพรังสีป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เพราะว่าหน้าจอมันดูแบบว่า นี่ไม่ได้ ทำไมกูยังหน้าจออย่างนี้วะ โอ้ยเฮียซอมบี้ตีกันเองฮะ คุณดูดิ ซอมบี้เฮียอะไรเยอะแล้วคุณดูผมเล่นแป๊บเดียวอ่ะถึงตรงนี้แล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห อุ้ยซอมบี้พังเข้าของได้ด้วย เออ โอ้โห เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้แต่ว่า stamina นี่ถือว่าอึดอยู่นะเนี่ย โอ้ มี map อยู่แค่นี้เล่น multiplayer แล้วเจอ พี วี พี จะบ้าตาย อะไรเนี่ย มันมีทางโล่งอะ ไปไม่ได้ เหมือนแบบไอ้ขอบขอบนี้มันน่าจะแบบว่าไปไม่ได้มั้งเดี๋ยวดูคอมดูคนจะไปเออไปไม่ได้ สุดขอบแมปแล้ว โอ้ยเฮียท่อนไม้เฮีย เดี๋ยวต้องกดปีนอีก โอ้คือผมไม่สามารถฟาร์มอะไรได้เลยครับซอมบี้มันเยอะมาก เยอะชนิดที่แบบว่าคือ มหาตภัยเลยอ่ะ คือผมคิดว่าถ้าตัวเต็มหลักน่าจะแบบว่าน่าจะขยายแมปมากกว่านี้ครับเห็นไหมไม่มี interact เยอะมากเลยที่อยู่นอก map เลย แต่เราไม่สามารถไปไหนได้ครับ โอ้ย ผมบอกเลยนะ ถ้าตัวเต็มออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะ ไปเล่นไปเล่น Home Sweet Home ออนไลน์หรือไม่ก็ WarZ ภาคเก่าๆก็ได้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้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  เฮ้ยบ้าน บ้านผู้รอดชีวิตปะเนี่ย ขอขึ้นหน่อย ปีน ปีดครับอ่าปีนเรียบร้อย <laughs> อ่า มีอะไรไหม เอ่อ นี่คืออะไร คือแบตเตอรี่แล้วไอ้นี่แล้วกูกดชิป E แล้วเนี่ย อะไรอ่ะ ไม่บอกที่อะไรเลยครับ มีปืนไหม ผมอยากได้ปืน อันนี้หัวขวาน เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยมันพังมันพังไอ้นี่แล้ว มันพังตรงนี้แล้ว ปล่อยแล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย ซอมบี้เยอะมาก ซอมไอ้เหี้ยกูแค่กระโดดไม่ใช่กลิ้ง ไอ้เหี้ยขอบแมปแล้วไอ้เหี้ย แป๊บเดียวขอบแมปแล้วอะ โอ้โห โอ้ กูเสียเวลามาเล่นเพื่ออะไรวะ ผมฟาร์มไม่ได้เลยครับ ฟาร์มไม่ได้เลย ซอมบี้มันเยอะมาก ไม่มีปืนด้วย โอ้พระเจ้า แล้วเอาแล้วอาวุธไม่มีความ มีความทนทานด้วยนะ ใกล้พังแล้วเนี่ย อ่ะ เราน่าจะกลับมาที่เดิมแล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่ดิ เต็นท์มันเยอะมากนะ กระสุนยาเยี่ยม ใช้ยา ไม่ใช่ดิใช้เลย โอ้ย โอ้โห ให้แค่นี้ ขอบคุณมาก กดไง กดใช้ไง ไอห่าไม่บอกหาอะไรเลย ต้อง ต้องเอา เอฟ หนึ่ง เหรอ อ๋อ empty can ขึ้นซ้าย เอามาเพื่ออะไรวะ เอาไว้สร้าง โอ้ย พระเจ้า เอามาทำไมเนี่ย กูจะเล่นเพื่ออะไร เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ ลานจอดฮอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแมว อ้าว อ้าว ปีนได้เฉย ทั้งที่แม่งเป็นรั้วลวดหนาม บอกว่าคุณจะไม่ยิงผมนะ อ๋อคุยได้ เทรดอะไร สร้างบ้าน มึงยังจะมีอารมณ์มาสร้างบ้านอีกเหรอ ไอ้เหี้ยมึงเห็นซอมบี้ไหมอะพังรัวๆเลย เหี้ย เนี่ย ปืน ก๊อก ไม่มีตัง ซอง สกา เอ็ม พี เจ็ด แบบ โอ้โห ติดอันนี้แล้ว ดีเซลอีเกิล เฮ้ย เอ็ก เอ็ม เอ็ก เอ็ม อะไรไม่รู้ เอ เค สี่เจ็ด เป็นสี่สิบหก โอ้ยเหี้ยตาย เอส เค เอ็ม เอ็ก เอ เอ็ก ช่างแม่ง อะไร เนี่ยที่ครับ โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วแมวคืออะไร ฮัลโหลแมว มันทำอะไร เฮ้ย คุยได้ คามรีวอร์ด ฮะ อ้าวได้แค่ทีเดียว ได้อะไรวะ ตังสิบเจ็ดบาท ทุย กูขายของได้ไหม ขายไม่ได้ โอ้ย โอเค ผมว่า ผมว่าพอดีกว่าวะ ผมไปไม่ไหววะไอ้เหี้ยเกมแม่งหัวควยเกิน โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม โอ้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไปเล่นเกมอื่นเถอะ เชื่อผม